นี่นะคะ
ได้
พับหัวพับท้ายเนาะ
เดี๋ยวเปิดให้ก่อน
ไม่ออกเลย
เปิด
เปิดเลย
พับเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็พับอันนี้เนาะนี่ใช้แป้งเปียกนะคะ นี่นะ
ข้างนี้ยังไม่ใช้เลย
เราทำข้างนี้เสร็จแล้วแล้วเราก็มาทำชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ให้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวแล้วเราก็เอาซิปเนาะ
ยังไม่ได้ทาเลย
แป้งเปียก ไม่มีไม้อ่ะ อยู่มาครูมาอันนี้ก็ได้เดี๋ยว เนาะเป็นตัวช่วยแล้วเราก็เอา ทา มันทะเยอะหน่อยแล้วก็นั่นเพราะเดี๋ยวเราไปเย็บ เนาะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แปะ นี่นะ
ในหมูปิ้ง
พอแปะด้านนี้ปุ๊บนะเราทำทีละด้าน นะคะ อันนี้เราก็ อันนี้คว่ำลงนะคว่ำลง เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้เนี่ยให้เสมอนะคะ หางปล่อยนะ หางปล่อยและอีช่วงที่เราสอยนะคะ ช่วงที่เราสอยนะให้ห่างจากตัวซิปเนาะถ้าติดตัวซิปแล้วมันจะติดเวลาเรารูดแล้วมันจะกินนะคะมันไม่สะดวก เนา พอเนาแล้ว
ห่างสัก5 มิลได้ไหมคะหรือว่ามันมี
ก็เอาดูที่มันสวยลูก
ร่องอ่ะ
นะนี่
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าซิปเก็บในไม่ใช่ซิปแปะนะถ้าซิปแปะมันต้องทำสำเร็จแล้วเราก็พลิกนะคะพลิกมางี้ เนาะแล้วเราก็ แต่นี้ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เหลือตรงเนี้ย ไปเย็บพร้อมกับ ผ้ากุ้นนะเพราะเราไม่ใช้แปะเราใช้เย็บพร้อมผ้ากุ้นเนาะ
เป็นช่างเป็นช่าง เขาบอกเขาเป็นช่าง
นี่นะคะ เราเผื่อหน่อยนึงเผื่อเราเอาตะเข็บไปนั่น ไปเย็บผ้ากุ้นนะคะประมาณสัก1 เซนเนาะ1 เซน นี่นะพอได้นี้ปุ๊บแล้วเราก็ ค่ะนี่นะ1 เซนนะ แล้วเราก็ พับ นี่ พับนี่นะคะนี่อันนี้เขาเรียกว่าการทำ ซิป ที่ตะเข็บมันอยู่ข้างใน เนาะนี่มันตะเข็บ ถ้าเผื่อตะเข็บอยู่ข้างนอกมันแปะอยู่ข้างนอกไม่สวยอันนี้สวยเสร็จแล้วเราก็เนี่ยมันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ และ นะคะ ปล่อยหางนะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปยืนอยู่แป๊บหนึ่งครูระยาคะ